เจอกันยามสายพี่น้อง เจอกันยามสายอีกคลิปหนึ่ง คลิปนี้ก็มาดู ผลงานพี่น้องผลงาน เกี่ยวข้าวล้ม ข้าวล้มจมน้ำนั่นแหละพี่น้อง เนี่ยเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างพี่น้องคือผมก็เคยพูดไปแล้วนะว่า ข้าวที่มันจมน้ำน้ำท่วมเนี่ยข้าวล้มเนี่ยโดยเฉพาะนาที่มีน้ำเนี่ยมันจะเกี่ยวไม่เกี่ยวหมด เนี่ยพี่น้อง เห็นป่ะ เนี่ย เยอะพี่น้องเยอะเลย เนี่ย ตรงนี้ก็คือกันพี่น้อง เนี่ยเห็นไหม เนี่ยคือ ข้าวที่ล้ม คือข้าวล้มแล้วไม่ได้จมน้ำก็ว่าไอ้เกี่ยว หมดไม่ค่อยดีแล้วมันบอกแต่อันนี้เนี่ยล้มด้วยจมน้ำด้วยพี่น้องเห็นบ่ เนี่ย นี่เห็นบ่เยอะพี่น้องบ่ได้เปิดขึ้นมาอีก เดี๋ยวสิเปิดขึ้นมาให้เบิ่ง พุ่นนะ พุ่นนะ พุ่นนะพี่น้อง ดู เห็นไหมคือ ไอ้แปลงนี้ก็เป็นแปลงนาของผมเองพี่น้อง ก็คือว่านั่นแหละคือ ไอ้ก่อนหน้านี้ก็ ไอ้พายุยังไม่เข้าเนาะคันเมลกียังไม่เข้าก็ มันก็ไม่ได้ขนาดนี้พี่น้องน้ำมันแห้งหมดแล้วแหละ แต่ทีเนี้ย พอพายุมันเข้ามา น้ำมันท่วมพี่น้องน้ำมันท่วม เห็นบ่ เนี่ย เยอะเลยนี่พี่น้องนี่เห็นบ่ จับขึ้นมาให้เบิ่ง พุ่นเห็นไหม คือ มันเกี่ยวบ่หมดแต่พี่น้องมันเกี่ยวไม่หมด เพราะว่ามันจมน้ำอยู่เนี่ย หลายพี่น้องเยอะเลยนี่ เห็นบ่มันจมน้ำพี่น้อง เนี่ยมันจมน้ำข้างล่างเลยนี่เห็นบ่ คือ เราจะให้รถเกี่ยวเขา มุดลงไปเกี่ยวมันก็บ่แม่นแม่นบ่ล่ะมันก็ไม่ใช่อันนี้เราก็ เข้าใจเขาอยู่ แต่ว่าคลิปนี้นี่ ให้เบิ่งตัวอย่างพี่น้องให้ดูตัวอย่าง ว่า ความเสียหายที่ ไอ้ข้าวมันล้มเนี่ยมันเป็นแนวใด มันเกี่ยวไม่หมดพี่น้องมันเกี่ยวบ่หมด ก็เนื่องด้วยไอ้ เขาเรียกว่าหน้างานมันเป็นแบบนี้เนาะ หน้างานมันเป็นแบบนี้ ถึงแม้ว่า ไอ้คนขับรถเกี่ยวเนี่ยจะขับดีขนาดไหนก็ ไม่มีผลพี่น้องก็มี FC บางคนก็ ไอ้พูดมาเหมือนกันบอกว่า โอ้ยเขาล่มเขาหยังมันก็เกี่ยวหมดคือเก่าแหล้วเพิ่นว่าเห็นบ่ เพิ่นว่า มันอยู่ที่คนเกี่ยวเพิ่นว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับรถเกี่ยว ผมก็ <laughs> จึงเอาอันนี้เอาคลิปนี้พี่น้องเอาคลิปนี้มาให้พี่น้องได้เบิ่งว่า คือถึงรถเกี่ยวมันจะ ถึงคนขับรถเกี่ยวเขาจะมีฝีมือสักแค่ไหนเนี่ย แต่ถ้าหน้างานมันเป็นสภาพแบบเนี้ย มันก็เกี่ยวบ่หมดพี่น้องมันก็เกี่ยวบ่หมด พอมันเกี่ยวไม่หมดมันก็ ข้าวตกหล่นเยอะพี่น้องเกิดความเสียหายหลายนี่เห็นบ่ เยอะเลยนี่ เห็นบ่ นี่ ทับกัน พุ่นนะพี่น้อง พุ่น พุ่นเยอะพี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่ ผมถึงบอกว่า ไอ้หน้างานมันเป็นแบบนี้นะพี่น้อง หน้างาน ข้าวล้ม คือล้มธรรมดามันก็เกี่ยวไม่ค่อยหมดอยู่แล้วอันนี้ล้มจมน้ำด้วยนะพี่น้อง แต่ก็ยังดีนะยังได้ขนาดนี้เนาะ แต่ตอนแรกนี่ ผมก็คิดว่ามันจะได้ไม่เยอะขนาดนี้ได้ ของผม12ไร่ก็ได้4ตัน น่าจะประมาณ4ตัน3 4ตัน4พี่น้อง4ตัน3ประมาณ4ตัน4อะไร คือ ถ้าน้ำไม่ท่วมนะพายุไม่เข้านะปีนี้ผมว่าผมจะได้ข้าวเยอะกว่านี้อีกนะเผลอๆอาจจะได้ถึง5ตันละมั้ง เพราะว่าดูแล้วนี่ ผมย่างเลาะเบิงเนี่ยโอ้ยพุ่นนะ เบิงเนี่ยพี่น้อง เนี่ย เบิง ดู เห็นบ่ ข้าวมันจมน้ำพี่น้องข้าวมันจมน้ำ แล้วรถเกี่ยวมันก็เกี่ยวไม่ถึงไง เพราะฉะนั้นนี่ ปีนี้ก็ทำใจพี่น้องทำใจผมก็ได้ แค่ไหนเอาแค่นั้น นู่นอันนั้นก็ให้เขามาเล็ม เอาข้าวเสียดายเนาะ ตรงไหนพอเล็มได้ก็เล็ม ตรงไหนเล็มไม่ได้ก็ทิ้งไปคือจังแบบนี้นะโอ้ยพี่น้องเอ้ย เนี่ยจมน้ำหมดเลยนี่ เห็นบ่ หลายนี่ข้างล่างอีก คุณอ่ะ นี่อันนี้ก็ได้โอ้ เนี่ยจมน้ำแบบเนี้ย เนี่ยข้าวจมน้ำแบบเนี้ย เนี่ยเพราะฉะนั้นนะพี่น้อง เพราะนั้นก็ สำหรับ <laughs> ในปีนี้นี่ของใครที่ เป็นสภาพ เหมือนของผมก็ <laughs> ทำใจพี่น้องทำใจ ก็มี FC คอมเมนต์มาเหมือนกันบอกว่า ให้รออีกจักหน่อยได้บ่เพิ่นว่าหรือว่าสูบน้ำออกได้ไหมเพิ่นว่า มันรอบ่ได้พี่น้อง เพราะว่า เบิ่งพี่น้องของใครก็ท่วมหมด เฮาสิเปงไปทางใด สิสูบน้ำใส่นาคนอื่นบ่ <laughs> หรือจั่งใดคือมันเป็นเขาเรียกมันเป็นแอ่งกระทะพี่น้องมันเฮ็ดหยังบ่ได้เลย มีแต่จะอันนั้นอย่างเดียวนี่มีแต่สิ ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นน่ะกำขี้ดีกว่ากำตดคืออย่างที่ผมว่านั่นแหละแปลงนี้ก็ เยอะเลยพี่น้อง จมน้ำแบบ นะ เห็นบ่ จมน้ำเยอะมากปีนี้นะพี่น้อง ได้ ขายได้กำไร 20,000 ก็ผมว่า ก็พอไปพอมาพี่น้องเอ้ย พอไปพอมา ก็ไม่ถือว่าได้กำไรมาก แต่ก็ยังดีเนาะยังดีที่ ไม่ขาดทุน แต่ถามว่ามันคุ้มไหมสำหรับ ในปีหนึ่งลงทุน 25,000 ได้กำไร 20,000 ถ้าพูดถึงเรื่องระยะเวลา พูดถึงเรื่องระยะเวลาลงทุน 20,000 ได้กำไร 20,000 ในระยะเวลา 12 เดือนเนี่ย มันก็ สำหรับ ชาวนาเราเนาะ ที่ไม่มีทางเลือกเนี่ย ก็สำหรับผมก็มองว่ามันก็พอไปพอมาพี่น้อง แต่สำหรับ นักธุรกิจที่ทำการค้าขายเนี่ย ลงทุนปีหนึ่งได้กำไร 20,000 ปีหนึ่งก็เขาก็อาจจะมองว่าอาจจะเสียเวลาอาจจะไม่คุ้มค่าแม่นบ่ล่ะเพราะว่าถ้าเขาเอาเงิน 20,000 ไปทำอย่างอื่นนะในปีหนึ่งนะ มันได้หลายกว่า 20,000 อยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ เพราะฉะนั้นก็คือว่าแหละอาชีพชาวนาเรามันแบบนี้พี่น้อง เนี่ยให้ดูน้ำพี่น้องเบิ่ง <laughs> เบิ่งสภาพน้ำพี่น้อง จักสิเป่งไปทางใด คือของใครก็เป็นเหมือนกันหมด ปีนี้น่ะทางไอ้บุรีรัมย์ เป็นเหมือนกันทุกที่พี่น้องน้ำท่วมเหมือนกันทุกที่เลย เป่งไปไสก็บ่ได้ ปุ่นอันนั้นก็เขามาเก็บข้าวพี่น้อง เขามาเก็บข้าว ได้เป็นอุ่มได้เป็น โจมไปพี่น้องเอ้ย เพราะนั้นก็ เป็นกำลังใจให้พี่น้อง <laughs> ปีนี้ของผมก็ เจ็บคือกันนี่แบบนี้นี่ เหยียบทิ้งเยอะเลยแปลงนี้ก็ยิ่งเยอะพี่น้องแปลงนี้นี่ น้ำเยอะกว่าแปลงข้างล่างอีก เพราะนั้นก็ ทำใจ โอ้ ได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ ไม่
เหลืออีกจน
น่า เอายอย
เมาแล้ว
โอ้
เมา
เอา
เมาแล้ว
โอ้อันนี้ไอ้ที่เขาเกี่ยวไม่หมดใช่ไหม โอ้เนาะ
เขาเกี่ยวเรือ
เบิ่งพี่น้องคุณนะ ได้เป็นโจมเป็นโจม ให้เขามาเล็มเอานี่ ถ้าตรงข้างล่างนี้น้ำแห้งก็เยอะกว่านี้อีกพี่น้อง แต่ถ้ารอให้น้ำแห้งก็ เน่าพอดี อ่ะพี่น้องโอเค ประมาณนี้นี่อันนี้ก็โอ้ ตกค้างเยอะเลยนี่ โอเคประมาณนี้พี่น้อง